ทำไมยักษ์ใหญ่อสังหาถึงมุ่งหน้าเข้าสู่ธุรกิจโรงพยาบาลด้วยครับ โรงพยาบาลเนี่ยมีดีอย่างไรนะครับ เดี๋ยวคิดว่าจะเล่าให้ฟังครับ นี่เป็นคนนะครับ ผมคิมครับ คุณอยู่ช่อง Property Expert นะครับที่มาพูดคุยถึงเรื่องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ไปด้วยกันครับ วันนี้เนี่ยจะเสนอคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของโรงพยาบาลครับ จากข่าวล่าสุดนะครับพฤกษาเนี่ยเทคโอเวอร์หุ้นใหญ่ 51% จากโรงพยาบาลเทพธารินนะครับ แจ้งเกิดธุรกิจโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งจริงๆพฤกษาเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะที่แบบว่าไปเข้าซื้อโรงพยาบาลนะก็มีเดินหน้าเนี่ยนะครับเข้าเทคโอเวอร์หรือว่าเข้าทำธุรกิจโรงพยาบาลมาหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ความจริงเนี่ยนะครับไม่ใช่แค่พฤกษาเจ้าเดียวนะครับที่เป็นบริษัทอสังหาที่มีความสนใจในธุรกิจโรงพยาบาลนะครับอย่าง Origin เองเนี่ยก็จับมือกับโรงพยาบาลสมิติเวชก็ปั้น Wellness Residence เช่นเดียวกันครับหรือไม่จะเป็นเจ้าสัวเจริญเองนะก็มีความไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจโรงพยาบาลเหมือนกันนะครับซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นเจ้าของโดยตรงนะแต่ก็มีความเกี่ยวข้องมากกับโปรเจกต์โรงพยาบาล 1.5 หมื่นล้านครับคำถามน่าสนใจคือว่าทำไมล่ะยักษ์ใหญ่พวกนี้เนี่ยจำเป็นนะครับที่ต้องเข้ามาธุรกิจโรงพยาบาลด้วย เพราะว่าถ้าดูจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับมันดูไม่ได้ใกล้เคียงนะอย่างเช่นผู้รับเหมาเราทำ developer เราทำตึกทำหินทำปูนแต่โรงพยาบาลมันเหมือนเป็นคนละสายกันเลยทำไมเขาต้องยอมเสี่ยงเพื่อธุรกิจที่เขาไม่คุ้นเคยด้วยครับเอาจริงๆขอพูดแบบนี้ก่อนนะครับว่าเรื่องธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับหรือธุรกิจอสังหาที่ปล่อยเช่าเป็นเชิง landlord อะไรพวกนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่คนหลายคนเนี่ยอยากจะเข้ามาสู่อยู่แล้วนะครับคุณเห็นคนรวยทุกคนมีอสังหาให้เช่าไหมเอาจริงเขามีนะครับอาจเป็นที่ดินอาจจะเป็นตึกออฟฟิศอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าคนพวกนี้เนี่ยเขารู้ไงว่าถ้าเขาเก็บเงินไว้ในที่ดินเก็บเงินในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยครับมันราคาเติบโตขึ้นตลอดเนาะใช้เงินกู้ได้แล้วก็รายได้เนี่ยค่อนข้างจะเลี้ยงต่อเนื่องได้อย่างแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยเราจึงเห็นพวกคนรวยหลายๆคนตระกูลรวยต่างๆนานาเนี่ยนะครับก็รุกเข้ามาธุรกิจอสังหาอย่างเช่นสิงห์ทางเครือสิงห์เองก็มีเหมือนกันเช่นทางเครือ KPN เองก็มาลงทุนใน Lion Land เลย KPN Estate อะไรพวกนี้เหมือนกันครับก็นั่นแหละครับพอมีเงินมากถึงจุดๆหนึ่งเนี่ยนะครับมีเวลมากๆเนี่ยยังไงก็ต้องกระจายความเสี่ยงลงมาในอสังหาริมทรัพย์นะครับแต่ว่าถ้าซื้อที่ดินเก็บเอาไว้ซื้อตึกแล้วไม่พัฒนาเนี่ยแหมมันก็ค่อนข้างเสียเปล่าถูกไหมดังนั้นก็เกิดโมเดลการพัฒนาอสังหาเป็นพวกปล่อยเช่าเป็นพวกเหมือน cash cow วัวทำเงินกินเข้ามาเรื่อยๆครับและหนึ่งในธุรกิจนั้นเนี่ยก็คือธุรกิจโรงพยาบาลนั่นเองครับอย่างเช่นพฤกษาเนี่ยนะครับที่เข้ามาสู่ธุรกิจโรงพยาบาลเนี่ยครับก็มีบรรดานักวิเคราะห์หลายคนก็มองว่าโอเคแหละหุ้นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันมีการซื้อมาขายไปนะถูกไหมมันก็มีความแปรผันตามช่วงเวลาจังหวะเศรษฐกิจอะไรพวกนี้นะครับแต่โรงพยาบาลเนี่ยนะครับในเมืองไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มแข็งนะครับเพราะว่าอะไรครับอย่างแรกเนี่ยเมืองไทยเป็นเมืองที่แบบชาวต่างชาติก็มองว่าการแพทย์เนี่ยค่อนข้างดีนะหมอเนี่ยก็เก่งนะแถมราคาเนี่ยค่อนข้างถูกนะฮะถึงแม้หลายคนจะบอกนี่เหรอถูกที่จริงใน เทียบกับ global จริงๆเนี่ยไทยเนี่ยราคาค่ารักษาพยาบาลถูกมากแล้วก็บริการอย่างดีเยี่ยมนะครับถ้าในอเมริกาเนี่ยโอ้โหบางคนบอกรอแล้วรออีกยังไม่ได้รักษาเลยครับและหากอยู่ตามบทวิจัยรายงานเรื่องของราคาค่ารักษาพยาบาลของโรงพยาบาลเอกชนนะครับ5ปีเนี่ยนะในเวลา5ปีรู้ไหมว่าค่ารักษาบางโรคเนี่ยนะครับราคาแพงขึ้น 100% นะโรคอื่นๆเนี่ยอาจจะประมาณ 50% นะครับคุณลองคิดดูว่าวันนี้เนี่ยคุณมีสินค้าและบริการอะไรบางอย่างที่ มีค่ารักษาหรือว่ามีราคาที่แพงขึ้น 100% ภายใน5ปีอ่ะเฮ้ยธุรกิจนี้มันก็ดูน่าสนใจนะครับหากมองเห็นภาพมากขึ้นนะธุรกิจโรงพยาบาลเนี่ยมันก็เหมาะกับเมืองไทยอยู่แล้วล่ะนะครับคนที่มีเงินเนี่ยนะฮะมีความรู้มีโน้ตฮาวจะพัฒนาอสังหาจำพวกโรงพยาบาลเนี่ยเฮ้ยมันก็น่าสนใจที่จะเข้ามาพัฒนานะครับประกอบกับโรงพยาบาลเนี่ย margin ค่อนข้างเยอะครับอารมณ์เหมือนถ้าคุณปล่อย office building ออฟฟิศให้เช่าเนี่ยหรือว่าโรงงานโกดังให้เช่าเนี่ยปันผลอาจจะประมาณหนึ่งนะแต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลเนี่ยปันผลผมว่า cash flow หรือเงินที่เข้ามาเนี่ยมันเยอะเปอร์เซ็นต์ตอบแทนมันเยอะกว่าพวกอสังหาให้เช่าทั่วไปอยู่แล้วนะครับเพราะนี่คือโรงพยาบาลนะฮะจึงไม่แปลกอะไรครับที่เครือหลายๆเครือเนี่ยสหยูเนียนนะครับเครือสหพัฒน์ทั้ง KPN เนี่ยนะครับก็มาลงทุนในกลุ่มโรงพยาบาลเช่นเดียวกันครับแต่นี้ผมขอจะพูดถึงอสังหาริมทรัพย์เจ้าใหญ่เช่นพฤกษาหรืออย่างกลุ่มของคุณเจริญมาถึงสนใจในเรื่องของโรงพยาบาลนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับเป็นธุรกิจที่มีวัฏจักรนะอสังหาริมทรัพย์เนี่ยหมายถึงคือ สร้างขายนั่นเองนะครับอย่างพฤกษาเองก็สร้างขายถูกไหมอย่างหลายๆแบรนด์เองก็สร้างขายนะครับแต่การสร้างขายเนี่ยมันจะอ้างอิงต่อวัฏจักรที่เป็นสำคัญนะอย่างเช่นถ้าเศรษฐกิจแย่กู้กันไม่ผ่านรายได้น้อยคนไม่อยากจะซื้อบ้านเนี่ยนะครับถ้าคนไม่ซื้อบ้านเนี่ยสร้างขายก็จุ้งเหมือนกันนะเพราะว่ามีที่ดินมีบ้านเหลือแล้วต้องแบกรับเรื่องของค่าส่วนกลางแบกรับเรื่องของดอกเบี้ยแบกรับเรื่องของค่าภาษีต่างๆนานาเนี่ยนะครับในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยมันก็ไม่ไหวดังนั้นอสังหาจึงเป็นธุรกิจที่ช่วงที่ดีนี่คือแบบดีเลยนะครับปันผลกระจุยกระจายในช่วงแย่นี่คือซบหนักเหมือนกันครับดังนั้นถ้าเราไม่มีธุรกิจตัวอื่นเลยนี่นะครับเข้ามารองรับในส่วนของอย่างอื่นที่ไม่ใช่เรื่องการค้าขายซื้อขายมาขายไปอย่างเดียวเนี่ยนะครับทำให้ความเหวี่ยงเนี่ยโอ้โหหนักมากนะครับแล้วเวลาเกิดวิกฤตอสังหาหนักจริงๆเนี่ยแทบจะไปเลยนะครับไปเลยอย่างเช่นเป็น 40 อย่างเงี้ยนะครับไปเลยนะครับไปกันเยอะมากเพราะว่าบริษัท developer ในไทยเนี่ยนะครับในปี 40 เนี่ยมีหลักพันบริษัทนะแต่มาตอนนี้เนี่ยเหลือน้อยมากแล้วนะครับซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปในช่วงโควิดก็ตามเนี่ยนะฮะโอ้โหอสังหาเองก็จุกเหมือนกันดังนั้นเวลาที่มันต่อให้คุณรวยขึ้นมาเนี่ยเลเวลเลทรวยขึ้นมาแต่พอมันเจอวิกฤตสักครั้งหนึ่งเนี่ยบางครั้งมันไปเลยนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเขาก็เลยเกิดโมเดลที่ว่าเฮ้ยถ้าวันนี้เรามี cash cow นะหรือว่ามีตัวปันผลหรือมีธุรกิจในเครือที่ยังเป็นวัวทำเงินให้เราเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ใหญ่แบบเหมือนกับการขายอสังหาหรือที่เราถนัดอะขายอสังหาเราดูถนัดกว่าใช่ไหมแต่ว่ามันก็ทำให้แบบสภาพคล่องเองหรือ cash flow เองหรือแม้ทั้งการให้แบบความนิ่งของรายได้เนี่ยมันเริ่มมีตัวเข้ามานะครับซึ่งนี้เกิดขึ้นหลายๆตัวอย่างเช่น Land and House ครับหุ้น Land and House เองเนี่ยนะครับก็เป็นบริษัทที่ Fund Flow ต่างชาติเนี่ยก็ค่อนข้างชอบนะครับแต่ที่บอกว่า Land and House เนี่ยเจ๋งกว่าชาวบ้านเนี่ยก็ไม่ได้อะไรมากนะครับคืออย่างแรกเลยเนี่ย Land and House เนี่ยมี asset ในตัวเยอะนะคือเขาไม่ได้ซื้อบ้านทำบ้านขายบ้านอย่างเดียวนะครับแต่เขามี office building เขาถือกอง REIT เขาถือพวกกึ่งๆเป็น REIT ที่ปันผลนะหรือว่าอสังหาที่เป็น cash cow เนี่ยนะครับเยอะมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาที่มันลงมามันจะลงไม่ค่อยเยอะครับแล้วก็มีแรงซื้อและต่อให้เกิดวิกฤตพวกวัฏจักรอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันก็ยังพอ มีรายได้เข้ามานะครับไม่เจ็บหนักครับซึ่งถ้าเทียบกับอสังหารายอื่นเนี่ยครับที่แบบขายอย่างเดียวเนี่ยนะครับเราพอเจออย่างนี้ปุ๊บมันหวบเลยนะฮะมันเจ็บหนักมันหายไปเลยบางรายการเนี่ยนะครับบางเจ้าเนี่ยหุ้นร่วงไปกว่า4เด้งนะครับ4เท่าหุ้นราคาจากสูงสุดประมาณ2,020อย่างเงี้ยเหลือประมาณ3เหลือ4บาทนะครับหายไป5เท่าเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับเรื่องของธุรกิจรับเหมาก่อสร้างหรือสร้างบ้านเนี่ยนะครับมันก็มีวันเต็มเนาะอสังหามันก็แวะสร้างไปมันก็คนค่อยๆมาอยู่อะไรเงี้ยถ้าวันนี้เนี่ยมีธุรกิจหนึ่งที่เป็น cash cow อย่างเช่นโรงพยาบาลเนี่ยนะครับกระจายอยู่ทั่วประเทศเนี่ยมันก็จะเป็น มุมหนึ่งที่แบบว่าสามารถที่จะเพิ่มรายได้ได้นะครับแล้วก็เป็นธุรกิจโมเดลธุรกิจโมเดลอันใหม่ด้วยซ้ำครับอย่างพฤกษาเองเนี่ยเขาก็พยายามผันตัวเองเป็นแนวโรงพยาบาลมากขึ้นเนาะก็น่าสนใจนะครับว่าต่อไปเนี่ยพฤกษาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ธุรกิจอสังหาแบบขายพัฒนาขายอย่างเดียวแล้วอาจจะเป็นปล่อยเช่าอาจจะเป็นทำธุรกิจอย่างอื่นที่เป็น cash cow มากขึ้นครับหากดูในงบประมาณปี 63 ที่แล้วเนี่ยนะครับก็เห็นภาพแล้วว่าเอ้ยมันก็กำไรรายได้ลดลงนะอันนี้ก็เรื่องปกตินะเพราะว่ารายได้เนี่ยจาก 40,000 ล้านเหลือ 20,000 ล้าน 20,000 ล้านนะครับแล้วก็กำไรเนี่ยจาก 5,000 ล้านเนี่ยเหลือประมาณ 2,700 ล้านเนี่ยนะครับก็หายไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับส่วนปันผลเนี่ยก็ประมาณ 10% เนาะ 12% แล้วปีนี้ประมาณ 7.5% นะครับก็ยังเห็นว่าเฮ้ยมันก็โอเคนะ เนี่ยอสังหาก็จะประมาณนี้ปันผลสูงนะครับถ้าใครแบบว่าเฮ้ยไม่อยากจะไปซื้อเองซื้อหุ้นชาวบ้านเขาก็โอเคเหมือนกันนะครับผมชอบความเจ๋งอีกอันนึงของการทำ business model ที่มากกว่าเรื่องของการซื้อมาขายไปนะครับนั่นคือการใช้ที่ดินของเขาเนี่ยให้เกิดประโยชน์มากที่สุดด้วยเนาะตอนเช่นมันมี pain point ของการทำพัฒนาขายเนี่ยนะครับนั่นคือคุณขายไปแล้วที่ดินคุณก็หายไปแต่บางครั้งรู้ไหมครับว่าที่ดินเนี่ยต่อให้คุณไม่ขายนะถือไว้เฉยๆเนี่ยเผลอๆนะระยะยาวเนี่ยกำไรพอๆกับการขายเลยทั้งที่แบบไม่ได้เหนื่อยอะไรขนาดนั้นนะครับแต่หากมองในมุมนึงเนี่ยที่ดินที่มันสวยๆอย่างเช่นกลางเมืองอย่างเงี้ยครับอย่างในเครือของคุณเจริญเองเนี่ยเขาไม่ค่อยได้ขายที่ดินของเขามาเท่าไหร่นะเขาชอบพัฒนาที่ดินของเขาให้เป็นเหมือนเป็นห้างอะไรอย่างงี้มากกว่านะครับเพราะว่าเขารู้ว่าถึงขายอ่ะได้เงินสดก็จริงแต่ว่าก็ต้องไปหาซื้อที่ดินแปลงใหม่อยู่ดีและสุดท้ายแล้วเนี่ยเผลอๆนะที่ดินแปลงเดิมอ่ะพัฒนาให้ดีๆเนี่ยเก็บค่าเช่าไปเนี่ยราคาที่ดินมันเติบโตเนี่ยเผลอๆนะกำไรเยอะกว่าซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปเป็น10ปีก็ได้นะครับดังนั้นถ้าธุรกิจอสังหาเนี่ยมีโมเดลธุรกิจที่มากกว่าการซื้อมาขายไปเนี่ยเขาจะพัฒนาที่ดินได้หลากหลายมากขึ้นคือเขาไม่จำเป็นต้องขายไม่เศรษฐกิจไม่ดีก็ไม่ต้องขายเศรษฐกิจไม่ดีก็ทำเองเลยเศรษฐกิจไม่ดีก็ทำเป็นปล่อยเช่าหรือว่าเศรษฐกิจไม่ดีก็ทำแบบโรงพยาบาลไปเลยเนี่ยมันเกิดโมเดลที่หลากหลายเพราะว่า มันไม่จำเป็นต้องไปบดขายในช่วงที่มันไม่ควรขายอสังหามันเป็นหน้าตาแบบนี้ครับถ้าเศรษฐกิจดีคุณขายได้แพงก็จริงแต่คุณก็ซื้อแพงด้วยแต่เศรษฐกิจแย่เนี่ยคุณก็ควรจะไม่ขายเพราะคุณขายได้ราคาถูกแต่คุณควรซื้อมันไม่ใช่ทุกปีทุกเวลาจะสามารถซื้อแล้วก็ขายได้ทุกปีนะครับแต่ถ้าธุรกิจของอสังหาริมทรัพย์มันจำเป็นต้องขายเนี่ยเพราะมันต้องมีรายได้มาโอเคมาเป็นปันผลผู้ถือหุ้นอะไรต่างๆหรือว่าเลี้ยงลูกน้องเนี่ยนะครับโดยทางเดียวนะมันต้องถูกบังคับให้ซื้อในช่วงที่แพงและให้ขายในช่วงที่ถูกอ่ะเพราะว่าเศรษฐกิจมันมีขึ้นมีลงไงแต่ถ้ามีธุรกิจโมเดลหลายอย่างผมว่าเนี้ยมันทำให้ความหลากหลายในการทำธุรกิจนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปบด ในช่วงที่มันไม่ควรบดขายครับก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าการทำแบบนี้เนี่ยจะเปลี่ยนโฉมหน้าของธุรกิจอสังหาได้มากแค่ไหนก็มีหลายเครืออย่าง Origin อย่างพฤกษาเองเนี่ยเครือคุณเจริญเองอย่าง KPN เองก็พยายามทำ commercial area หรือแม้กระทั่งเป็นโรงพยาบาลเนี่ยก็ดูว่าเฮ้ยมันจะเป็นโมเดลใหม่หรือไงก็อยากจะลองดูนะแต่ก็ดิ้นดีกว่านะครับเพราะว่าแบบเดิมอาจจะไม่ค่อย work แล้วเนาะนะอสังหามันก็นั่นแหละนะครับที่ขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบนะก็สรุปคลิปนี้ว่าคุณได้ความรู้อะไรบ้างนะครับคืออย่างแรกเลยเนี่ยอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับเป็นธุรกิจที่มีวัฏจักรมี cycle นะครับช่วงขายดีก็ขายดีแหละแต่ขายแพงซื้อแพงนะแต่ช่วงถูกเนี่ยแหมมันก็ขายยากนะครับเศรษฐกิจไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ถ้าเรามีธุรกิจเอื้อในการแบบปล่อยเช่าหรือว่าเก็บค่าเช่าหรือเป็น cash cow ทำเงินปันผลเนี่ยมันก็ทำให้สถานะทางการเงินเนี่ยมันนิ่งขึ้นแล้วกันเนาะไม่เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงหนักๆตามช่วงเศรษฐกิจนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยให้ความปลอดภัยมันดีขึ้นด้วยนะครับประกอบกับว่าถ้าเรามี business model หลายอันเนี่ยนะครับเราไม่จำเป็นต้องจะขายอย่างเดียวไงเพราะบางครั้งที่ดินแปลงที่สวยเนี่ยทำขายไปอ่ะโอ้โหถือไว้รวยกว่านะมิ่งจริง ก็ถือไว้รวยกว่านะครับถือทำปันผลพัฒนาให้ดีเนี่ยรวยกว่าขายอีกนะครับดังนั้นเนี่ยหลายคนก็มองว่าโอ้ถ้าฉันตั้งหน้าตั้งตาขายอย่างเดียวทำอะไรไม่เป็นเนี่ยมันก็น่าเสียดายนะแต่ถ้าเรามีโมเดลอย่างอื่นเช่นพัฒนาปล่อยเช่าพัฒนาขายให้พัฒนาทำ cash cow เนี่ยครับก็อาจจะดีกว่าขายไปก็ได้สุดท้ายแล้วเนี่ยเราเองก็ไม่ต้องกดดันมากในการต้องขายตลอดเวลานะครับถือไว้เฉยๆก็รวยได้เหมือนกันอสังหาก็เป็นหน้าตาแบบนั้นนะครับนี่ขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Pop เปิด Property Expert ด้วยนะครับและอย่าลืมนะกดคลิปแชร์คลิปนี้คนที่คุณรักด้วยนะเจอคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ